ของตกแต่งคริสต์มาสนะคะ
มีลายคิตตี้อีกแล้ว
น่ารักไหมฝอยขัดหม้อมันต้องแบบน่ารักขนาดนี้ไหมอะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เราจะมา unbox พัสดุกันอีกแล้วนะคะ นี่ลังใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ของรอบนี้เนี่ยที่สั่งมาหลักๆ ก็จะเป็นพวกข้าวของเครื่องใช้ในบ้านนะคะ พวกของตกแต่งบ้านประมาณนี้นะคะ ก็จะไม่มีพวกเสื้อผ้าเครื่องสำอาง อะไรพวกนี้ก็คือรอบนี้เนี่ยจะไม่มีนะคะ ครั้งนี้เนี่ยของที่เราสั่งมาก็คือมาจากจีนนะคะ เราสั่งจากแอป pinduoduo นะคะ เพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มแกะกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปแกะอันนี้กันก่อนเลยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบที่ติดผนังนะคะ เป็นแบบของตกแต่งบ้านเนาะ
เป็นที่ติดผนังบ้านนะคะ ก็ จะมีแบบพวกของตกแต่งผีเสื้อนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะรูปให้ดูนะ
แกะยากจัง นี่เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือเอาติดกับผนังได้เลยแบบนี้ ตรงนี้เขาก็จะมีเป็นกาวสองหน้านะคะ ก็คือติดเข้าไปได้เลยนะคะ สะดวกมากๆ แล้วก็จะมีแบบของตกแต่งเป็นแบบสติกเกอร์ผีเสื้อนะคะ แต่ว่าเขา น่าจะใส่มาในนี้แหละ ทาดาทุกคน นี่เยอะมากนะคะ ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าสั่งมาแบบเยอะแยะมากมายไปเลยนะคะ อันแรกนะคะที่สั่งมาจะเป็นที่ล้างจานนะคะ เป็นแบบฝอยขัดหม้อนะคะ น่ารักมาก เห็นเป็นแบบแพคเกจจิ้งน้องหมีนะคะ ก็เลยสั่งมานี่ แบบนี้เลยนะคะ น่ารักไหมโห ที่ล้างจานฝอยขัดหม้อมันต้องแบบน่ารักขนาดนี้ไหมอะ น่ารักเนาะ นี่ที่วาง น่ารักมาก ชิ้นต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นเลโก้น่ารักมาก แต่ไม่แน่ใจว่าฉันจะต่อเป็นหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเป็นคนแบบต่อเลโก้อะไรแบบนี้ไม่ได้เลยนะคะ ไม่เคยเล่นมาก่อน แล้วก็แบบไม่ชอบอะไรแบบนี้เลย แต่ว่าเห็นมันแบบน่ารักอะก็เลยแบบสั่งมานะคะ โอ้โห ซองเล็กซองน้อยเต็มไปหมดเลยเนี่ย โอ๊ย ฉันจะรอดหรือเปล่า ชิ้นถัดไปนะคะ ทาดาทุกคน อันนี้จะเป็นของตกแต่งคริสต์มาสนะคะ น่าจะแบบเอาไปห้อยบนต้นคริสต์มาสเนาะ แต่ว่าเรายังไม่ได้สั่งต้นคริสต์มาสมาเลย เดี๋ยวจะไปสั่งใน Shopee เนี่ยแหละ ง่ายๆ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ยทุกคน อันนี้คือบ้านหลบของหนูแฮมสเตอร์นะคะ โห หนานุ่มมากๆเลย อันนี้เป็นรูปอะไรไม่รู้อะ <laughs> รูปหนูมั้ง นั่นแหละ ดูแบบ มันแบบอบอุ่นมากเลยเนาะ โอ้ยทุกคนเมื่อกี้ถ่ายอยู่ดีๆกล้องดับนะคะ มาต่อที่ชิ้นถัดไปนะคะ ก็จะเป็นโปสการ์ดแบบนี้นะคะ ก็คือจะถึงเทศกาลคริสต์มาสแล้วเนาะ แล้วก็สั่งโปสการ์ดมาติดนะคะ นี่ สีคมชัดมากๆเลยนะคะ โอเค ต่อมานะคะ ชิ้นถัดไป ทาดา อันนี้จะเป็นของหนูแฮมสเตอร์นะคะ เพื่อนๆ อันนี้เนี่ยจะเป็นแบบที่ใส่อาหารนะคะ ปกติใช้เป็นแบบที่ถ้วยใส่อาหารแบบเซรามิกนะคะ แต่ว่าอยากเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนไปแบบเป็นรูปน้องหมีแบบนี้น่ารักมาก นี่ น่ารักเนาะ โอเค ชิ้นถัดไปนะคะ โอ้ยทุกคน อันนี้น่ารักมาก โอ้ยรู้สึกแบบใช้คำว่าน่ารักได้เปลืองมากคลิปนี้ ก็คือแบบมีแต่อะไรที่มันแบบน่ารักน่ารักอะเพื่อนๆ ทาดา เป็น น้องเพนกวินนะคะ นี่มีหมวกด้วย ใส่หมวกให้น้องก่อน น่ารักไหม ดูสิ อ่ะ อุ๊ย แล้วอันนี้จะเป็นผ้าพันคอนะคะ <laughs> อุ๊ย ปิดตา ดูสิ น่ารักมาก นุ่มนิ่ม โอ๊ย เคสโทรศัพท์ จริงๆจะสั่งมาใช้ตอนวันฮาโลวีนนี่แหละ แต่ว่าผ่านไปละ ช่างมัน ส่วนอันนี้นะคะ ก็จะเป็น ผ้าเช็ดมือนะคะ เพื่อนๆ เอ้า แกะยังไงล่ะ นี่เพื่อนๆ เป็นรูปขนมปังนะคะ ก็คือเอาไปไว้ในครัวแขวนไว้ น่ารักมาก อุ๊ย ใหญ่ไปไหมเนี่ย อันนี้เป็น ของหนูแฮมสเตอร์อีกแล้ว โอ๊ย ทำไมของหนูแฮมสเตอร์เยอะจังเลย
อันนี้จะเป็นโต๊ะนั่งกินข้าวนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะรูปไว้ให้เพื่อนๆดูนะ เผื่อใครแบบนึกภาพไม่ออกว่ามันแบบเป็นโต๊ะยังไงนะคะ
ทาดา อันนี้เป็น ผ้าคลุมโต๊ะนะคะ เอ๊ะ หรือว่าผ้าคลุมโซฟานะ เป็นลายดอกไม้ เหมือนดอกเดซี่หรือดอกอะไรก็ไม่รู้ เป็นผ้าคลุมโต๊ะนั่นแหละ สวยอะ ดูสิ ตรงนี้เขามีความแบบเป็นลายแบบเป็นผ้าแบบเนี้ย สวยเนาะ ผ้าดีด้วยนะ มันแบบไม่ได้บางอะ เห็นไหม สวย อันนี้เป็นผีเสื้อนะคะ ที่เราบอกเมื่อกี้ตรงต้นคลิปอะ ที่เขาเอามาติดกับอันนี้นะคะ นี่ ก็คือมีผีเสื้อน่าจะ 30-40 ตัวได้มั้ง นั่นแหละ อุ๊ย น้องคนนี้ภูมิใจนำเสนอมาก นี่ดู น่ารักเนาะ เนี่ยเป็นน้องชื่ออะไรนะ เดี๋ยวจะแปะชื่อไว้ให้นะ คือน่ารักมากชอบน้องคนนี้มาก อันนี้ก็จะเป็นผ้าเช็ดมือเหมือนกันนะคะ น่ารักมาก อันนี้กล่องอะไรเนี่ย ห่อมาแบบปริศนามาก เอ้า กรรไกรฉันหายไปไหนอะ หากรรไกรตั้งนานนะคะ กรรไกรอยู่ที่ตักตัวเองนะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ ว่ามันคืออะไรเนี่ย
อ๋อ ฉันรู้แล้ว มันคือชั้นวางของนะคะ
เป็นชั้นวางของแบบนี้นะคะ เป็นแบบลิ้นชัก โอเค ชิ้นถัดไปนะคะ อันนี้จะเป็นช้อนคิตตี้ทุกคน นี่ เป็นแบบช้อนตะเกียบนะคะ น่ารักอะทุกคนดูสิ เป็นแบบลายคิตตี้ นี่ เห็นเป็นลายคิตตี้หรอกนะ ก็เลยซื้อมา
พรมเช็ดเท้าค่ะ นี่ลายคิตตี้อีกแล้วน่ารักเนาะ แล้วแบบหนาด้วยนะ คือผ้าเขาหนาเนี่ย ดูสิ แล้วก็มีเป็นตีนตุ๊กแกแบบนี้นะคะ จะได้แบบยึดติดกับพื้นนะคะ อุ้ยหนานุ่มมากอะ เธอดูเนื้อสัมผัสสิ น่ารักอะ พวกชิ้นเล็กชิ้นน้อย อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไรอะ ฮะ อันนี้ฉันไม่ได้สั่งนะ น่าจะแบบมีคนแถมละมั้ง ไม่รู้ร้านไหนแถมนะ ไม่รู้อะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็น ที่แขวนประตูนะคะ แบบลูกบิดประตู นี่เป็นแบบต้นคริสต์มาสแบบนี้ น่ารักอะ อันนี้สั่งมาสองตัวนะคะ ทาดาทุกคน นี่สั่งมาเป็น2ตัวนี้นะคะ น่ารักมากเลยเอาไปแขวนกับลูกบิดประตูนะคะ ชิ้นสุดท้ายที่จะขาดไม่ได้ในวันคริสต์มาสนี้เลย นั่นก็คือ ทาดา เป็นผ้าปูโต๊ะนะคะเพื่อนๆ เป็นผ้าปูโต๊ะแบบลายคริสต์มาสนะคะ นี่ทุกคนเราสั่งมาแบบ ผืนแบบใหญ่มาก เอาจริงๆก็คือกลัวว่ามันจะปูโต๊ะแล้วแบบ มันเล็กเกินไปนะคะ เราก็เลยสั่งมาแบบไซส์ใหญ่เลยนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อผ้าแบบ PVC นะคะ เขาก็จะมีกลิ่นแบบพลาสติกนิดนึงนะคะ ทุกคนเหมือนเขาแถมมาอันนี้ด้วย หรือว่ามันมีมาให้อยู่แล้วแหละ เป็นแบบ <laughs> เอาติดกับโต๊ะนะคะ ก็คือเขาจะมีแบบเข็มกลัด ตรงนี้นะคะ สามารถเอาไปแบบติดไว้นะคะ โอเค แล้วก็จะมีของแถมมาจากชิปปิ้งนะคะ โปร 11 11 นะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็น ที่แบบปิดตาตอนที่เราแบบนอนหลับนะคะ โอ้ยน่ารักมากเลยเนาะ แถมอะไรแบบนี้ด้วย <laughs> มีหลายสีเลยนะ น่ารักมาก เขาแถมมาดีดีดี โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสงสัยเรื่องชิปปิ้งใช้ชิปปิ้งอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ก็ถ้าเดี๋ยวเราเห็นเนี่ยจะรีบเข้ามาตอบเลยนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เจอกันคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย